Stairs in the Wood นั่นคือบันไดลึกลับที่โผล่ขึ้นในป่าอย่างไม่มีเหตุผล ปรากฏการณ์นี้ฝรั่งเรียก Stair in the Wood คำอธิบายง่ายๆของมันก็คือ บันไดลึกลับที่ตั้งอยู่บนพื้นดิน และสูงขึ้นไปบนฟ้า บันไดลึกลับแบบนี้ส่วนมากจะถูกพบเห็นในเวลากลางคืน และดูเหมือนกับว่าพวกมันถูกสร้างขึ้นมาโดยที่ไม่มีใครรู้ และที่สำคัญไม่มีโครงสร้าง หรือสถาปัตยกรรมใดๆอยู่รอบๆมัน มีแต่บันได โดยปกติแล้วบันไดนั้นเป็นองค์ประกอบหนึ่งของสถาปัตยกรรม มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ปีนขึ้นจากชั้นหนึ่งไปอีกชั้นหนึ่ง โดยปกติแล้วบันไดมีหลายรูปแบบ ทั้งบันไดปกติ บันไดเวียน บันไดขนาดใหญ่ที่ทำจากหิน หรือบันไดไม้ แต่บันไดที่เรากำลังจะพูดถึงกันในวันนี้ เป็นบันไดที่ถูกพบในป่าลึก ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นผู้ที่สร้างมันขึ้นมา หรือสร้างขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไร มันแปลกประหลาดเหมือนกับว่ามันถูกแกะออกมาจากตึกจากอาคาร แล้ววางลงไปในป่า หรือบางทีก็มีคนอ้างว่า เจอบันไดที่อยู่ในลักษณะกลับหัวกลับหางคว่ำลงบนพื้นดิน บันไดเหล่านี้มีทั้งที่เป็นไม้ โลหะ อิฐ หรือซากหินเก่าแก่ สิ่งที่น่าขนลุกก็คือ จากรายงานส่วนมาก บันไดเหล่านี้อยู่ในสภาพที่สะอาด และปราศจากสิ่งสกปรก เรื่องนี้เริ่มต้นถูกพูดถึง เมื่อมี user จาก Reddit มากมาย ที่บอกเล่าประสบการณ์ตัวเอง เกี่ยวกับภาพการพบเจอบันไดลึกลับที่ผุดขึ้นอย่างไม่มีเหตุผลกลางป่า ในตอนแรกหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่ตำนานเมือง แต่หลังจากที่ค้นหาข้อมูลนี้ลึกลงไปกลับพบว่ามันคือเรื่องจริง มีบันไดมากมายที่โผล่ขึ้นมาในป่าลึกในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก เช่น โคลัมเบีย อิตาลี USA สวีเดน ฟิลิปปินส์ เยอรมัน ผู้ใช้งาน Reddit ที่บอกเล่าเรื่องนี้อยู่ในทีม Search and Rescue Woods เขาทำงานอยู่ในหน่วยกู้ภัยอุทยานแห่งชาติ พื้นที่ที่เขาทำงานคือป่าในสหรัฐอเมริกา เขาเล่าว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดปกติมากนัก ที่ในระหว่างภารกิจของเขา เขาจะพบกับบันไดแปลกประหลาดที่ตั้งโดดเดี่ยวอยู่กลางป่า บันไดโผล่ออกมาจากพื้นหรือต้นไม้และสูงขึ้นไปบนอากาศที่ว่างเปล่า หัวหน้าทีมบอกกับเขาเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นว่า คุณไม่ต้องแปลกใจหรือตกใจเมื่อเห็นอะไรแบบนี้ บันไดลึกลับแบบนี้ถูกพบเห็นหลายครั้งในภารกิจกลางป่าของอาชีพแบบพวกเขา ขอเพียงแค่อย่าเข้าไปใกล้ และอย่าปีนขึ้นไปบนบันไดเท่านั้น และอย่างไรก็ตาม ในที่สุดแล้วเขาก็ทำตามที่หัวหน้าของเขาบอก ถึงแม้ว่าในภายหลังเขาจะพบกับบันไดแบบนี้อีกหลายครั้ง ในระหว่างการทำงานของเขา จากเรื่องเล่าที่เขาเล่ามา มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ การพบเห็นบันไดลึกลับ มักเกิดขึ้นในบริเวณที่มีคนหายไป หลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกพูดถึง ผู้คนมากมายจากทั่วโลกต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น และบางคนบอกว่า พวกเขาก็เคยพบเห็นบันไดลึกลับแบบนี้เช่นกัน บางคนบอกว่าเขาพบเจอมันใกล้ๆกับหลุมศพ หรือบางคนบอกว่าเจอบันไดที่โผล่มาจากในน้ำกลางทะเลสาบ ถึงแม้ว่าเรื่องราวที่ถูกเล่าค่อนข้างจะแตกต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันนั้นก็คือ การพบเจอบันไดลึกลับเหล่านี้จะอยู่ลึกเข้าไปในป่า 10-40 กิโลเมตร มีทฤษฎีที่ถูกอธิบายปรากฏการณ์นี้แบ่งออกได้เป็น2ฝั่งคือ 1. บันไดนี้คือสิ่งที่หลงเหลืออยู่ของสิ่งก่อสร้าง หรืออาคารในอดีตที่พังทลายลงมา กับ 2. บันไดนี้เป็นบันไดลึกลับ ที่อาจจะนำคุณไปสู่อีกมิติหนึ่ง ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เห็น และมันก็อาจจะปรากฏขึ้น หรือหายไปได้ทุกเมื่อ ในทฤษฎีแรกที่ดูสมเหตุสมผลบอกว่า มันคือบันไดของสิ่งก่อสร้างที่พังทลาย และมีเพียงบันไดเท่านั้นที่เหลืออยู่ ทฤษฎีนี้ดูน่าเชื่อถือ แต่ก็อาจจะไม่สามารถอธิบายได้ว่า เพราะอะไรมันจึงเหลือแค่บันได คุณลองนึกถึงสภาพความเป็นจริงว่า ถ้ามันคือสิ่งที่เหลือจากสิ่งก่อสร้างที่พังลงมา เราจะต้องมองเห็นซากของก้อนอิฐ หรืออาคารเก่าจำนวนมาก ที่กระจัดกระจายอยู่รอบๆ แต่นี่มีแค่บันไดเท่านั้น ในฝั่งของทฤษฎีที่น่าขนลุกอธิบายไว้ว่า บันไดพวกนี้มักจะอยู่ในป่าลึก บางครั้งห่างจากตัวเมือง หรือแหล่งที่อยู่อาศัยเข้าไปในป่าลึกถึง 60 กิโลเมตร บางคนคิดว่าเกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาว บันไดที่พาไปอีกมิติ บันไดสู่นรก หรือบางครั้งก็คิดว่าน่าจะถูกใช้กับพิธีกรรมที่เกี่ยวกับซาตาน ยกตัวอย่างเช่น เรื่องเล่าในฟิลิปปินส์เกี่ยวกับบันไดลึกลับในป่าที่มีชื่อว่า บันไดแห่งกาลเวลา มีชายคนหนึ่งที่ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับการค้นหาคนในป่า เขาเข้าไปในป่าลึกเพื่อทำภารกิจค้นหาคนหาย บังเอิญเขาพบกับบันไดที่ตั้งอยู่กลางป่า มันตั้งอยู่บนพื้นและทอดยาวขึ้นไปด้านบนอย่างไร้เหตุผล อย่างไรก็ตาม เขาเพียงแค่คิดว่า ถ้าปีนขึ้นไปด้านบน เขาอาจจะมองเห็นวิวได้กว้างไกลมากขึ้น ทางขึ้นมีสองฝั่ง ด้านหนึ่งเป็นขั้นบันไดหินอ่อนสวยงาม อีกด้านเป็นกองหิน อย่างไรก็ตาม เขาขึ้นไปด้านบนและมองไปรอบๆ เขามองไม่เห็นอะไรมากนัก จึงตัดสินใจลงมาและเดินทางกลับบ้าน และนั่นคือสิ่งที่แปลกที่สุดกำลังรอคอยเขาอยู่ เมื่อเขาพบว่าเพื่อนของเขาแปลกใจมาก เมื่อเขากลับมา เขาถูกให้ออกจากงานเมื่อ 5 ปีที่แล้ว และให้เหตุผลว่าหายตัวไป ภรรยาของเขาแต่งงานใหม่ ชายผู้นี้ไม่เชื่อกับสิ่งที่เขาพบเจอ เมื่อเขามั่นใจว่าเขาเข้าไปในป่าได้เพียงแค่ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้น มีอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นในสวีเดน เมื่อชายหนุ่มวัยรุ่น2คนเข้าไปในป่าลึก เมื่อเข้าไปไม่กี่ไมล์เขาก็พบกับบันไดปริศนา เขาทั้งคู่ตัดสินใจลองเดินขึ้นไปบนบันได และชายคนหนึ่งรู้สึกตัวว่ามีคนเอื้อมมือมาแตะไหล่ และเมื่อเขาหันหลังกลับไป กลับพบว่าเพื่อนของเขาอยู่ห่างออกไปเกินกว่าจะทำแบบนั้นได้ ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ บันไดลึกลับพวกนี้ก็มีอยู่จริง ถึงแม้ว่าบางที่เราจะไม่รู้ถึงที่มาที่ไปที่แน่ชัด แต่ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้พบเห็นกับบันไดเหล่านี้ ก็จะรู้สึกว่าพวกมันมีพลังงานบางอย่างที่น่ากลัว แค่ได้เข้าใกล้ก็รู้สึกขนลุก จนกลัวว่าถ้าลองปีนขึ้นไปบนบันไดนั้น พวกเขาอาจจะไม่ได้กลับมาอีกเลย คุณผู้ฟังครับ มีความเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้